ค่ะวันนี้นะคะแหม่มจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมที่ดิน 89 ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านอ้อ ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ จะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้าเรียบร้อยเข้าถึงแปลงที่ดินนะคะ แล้วก็มีน้ำประปานะคะ บริเวณที่ดินนะคะ ก็จะมีต้นมะม่วงอกร่องค่ะ ตรงนี้เป็นต้นมะม่วงอกร่อง มีต้นมะพร้าวนะคะ ขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็ดกมากๆ โอ้โห ลูกแบบเบ้อเริ่มเลยนะคะ แล้วก็จะมีต้นสักนะคะ อยู่ในแปลงที่ดินนะคะ ประมาณ 7-8 ต้นนะคะ บริเวณที่ดินแปลงนี้ก็ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแหม่มพาไปดูข้างในกันนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นที่ดินสำหรับปลูกบ้านนะคะ 89 ตารางวา ปลูกบ้านทำสวนได้เลยนะคะ เพราะว่าการเดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะ อยู่ใกล้ถนนนม 3023 นะคะ และถนนนม 3023 ก็อยู่ใกล้กับถนนสุรนารายณ์ด้วยค่ะ สุรนารายณ์ 205 และถนนสุรนารายณ์ 205 อยู่ใกล้กับถนนวงแหวน 290 หรือถนนรอบเมืองนครราชสีมานะคะ วงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาค่ะ บริเวณนี้จะเป็นที่ดินที่เราขายทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นแบบเนินสูงแบบนี้ เพราะว่าเจ้าของเดิมนะคะ ถมเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นสักขนาดใหญ่นะคะ อายุกว่า 7 ปีค่ะ บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ หน้ากว้างมากๆเลย จากตรงประมาณยุ้งนะคะ แล้วก็มาสิ้นสุดที่ตรงนี้ค่ะ นี่แหม่มถ่ายให้ดู บริเวณที่ดินกว้างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสักค่ะ มะพร้าว มะพร้าวมี2ต้นนะคะ ต้นด้านหน้าดกมากๆ แล้วก็มีต้นข้างในอีกนะคะ ก็ดกเหมือนกัน แต่ว่าลูกยังเล็กอยู่ แล้วก็จะมีต้นมะม่วงอกร่องตรงนี้ อันนี้จะเป็นต้นมะม่วงอกร่องนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่จะเป็นต้นมะม่วงอกร่องค่ะ สวยงาม แล้วก็น่าจะ ได้ผลผลิตเยอะมากๆนะคะ แล้วเหมือนต้นเล็กก็เป็นมะม่วงเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีต้นสักนะคะ ต้นสักก็ประมาณ 7-8 ต้นนะคะก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นแปลงที่ดินที่ถมเรียบร้อยแล้ว พร้อมอยู่อาศัย ในการแบบปลูกบ้านอยู่อาศัยได้เลยนะคะ แล้วก็การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆ อย่างที่แจ้งไป แล้วที่ดินแปลงนี้เนี่ยค่ะ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านอ้อนะคะ ซึ่งหมู่บ้านอ้อเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านที่มีรถสาธารณะหรือว่ารถเมล์นะคะ วิ่งผ่านด้วย คือวิ่งผ่านจนไปถึงในตัวเมืองโคราชเลย หากเราแบบไม่ใช้รถส่วนตัวใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะใช้รถสาธารณะได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าติดถนนคอนกรีตแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในแปลงที่ดิน นี่นะคะ ก็จะเป็นในแปลงที่ดินทั้งหมด นี่ค่ะ หากสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถโทรหาแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638412188 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ID 0638412188 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้แหม่มจะพามาดูบริเวณด้านหน้าที่ดิน ซึ่งจะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหน้าก็อันนี้เหมือนจะเป็นต้นตาลนะคะ เมื่อก่อน อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้นตาลหรือต้นมะพร้าว น่าจะคล้ายๆต้นตาลหรือเปล่า <laughs> แบบก็ไม่สันทัดสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะมีต้นสักนะคะ เยอะมากๆเลย ตรงนี้น่าจะเป็นมะกรูดนะคะอ๋อมีต้นมะกรูดด้วยนะคะ มีต้นมะกรูดขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีแบบต้นสะเดาตรงนี้ เดี๋ยวเราถ่ายต้นมะกรูดนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่ดินที่เราขาย สวยงามติดถนนสาธารณะ คอนกรีต มีน้ำมีไฟฟ้านะคะ พร้อมอยู่สร้างบ้านได้เลยค่ะ แปลงนี้สามารถปลูกบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวเปี่ยวค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าซอย 2 หลังโรงเรียนบ้านอ้อพะไรนะคะ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้โรงเรียนบ้านอ้อพะไลนะคะ แล้วก็จะอยู่ใกล้วัดด้วยนะคะแล้วก็จะอยู่ใกล้ถนนสุระไม่ใช่ถนนสุรนารายณ์อยู่ใกล้ถนนนม 3023 แล้วก็ห่างจากถนนสุรนารายณ์ประมาณ 3 กิโลเมตรนะคะ นี่แบบให้ดู มะพร้าวค่ะ ดกมากๆนะคะ ทุกคน อันนี้ต้นมะพร้าวนะคะ เนี่ยต้นใหญ่แล้วก็ดกมากๆ แล้วก็จะมีต้นมะม่วงอกร่องก็คือตรงนี้ต้นสูงมากเลยนะคะ หากลูกค้าสร้างบ้านนะคะ จะเก็บไว้หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงก็แล้วแต่ลูกค้านะคะ อันนี้คือเราจะได้มะม่วงด้วย นี่นะคะ มีมะม่วง มีมะกรูด มีมะพร้าว มีต้นสัก แล้วก็ต้นสะเดานะคะ มะม่วงนี่ก็มีต้นเล็กด้วยอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่จะเป็นแปลงที่ดิน อันนี้ก็จะเป็นทางที่เราจะไปทางโรงเรียนได้นะคะ ข้างในนี้ก็จะเป็นที่ดินที่เราขายอยู่ซึ่งถมเรียบร้อยแล้วค่ะ ถนนนม 3023 นะคะ อันนี้แหม่มก็จะถ่ายไลฟ์สดให้ลูกค้าได้รับชมพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็จะถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ จะได้ภาพคมชัดมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็กำลังจะออกไปถนนด้านหลังโรงเรียนแล้วนะคะ เราอยู่ในซอยหมู่ 14 บ้านอ้อ ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ช่วงนี้แหม่มก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นช่วงหน้าน้ำ น้ำก็เยอะมากเลยนะคะ น้ำไม่ใช่จากที่ไหนนะคะ น้ำจากลำตะคอง คราวนี้ก็ฝนตกหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ทางก็อาจจะมีน้ำขังบ้างนะคะ แต่ไม่ใช่อุปสรรคของการเดินทางนะคะ ทุกท่านเพราะว่าไม่นานก็แห้งแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นถนน ซอย2นะคะ หลังโรงเรียนบ้านอ้อพะไลนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปถนน3023กันนะคะ ว่าห่างจากตรงนี้ไกลหรือเปล่า อันนี้เป็นถนนซอย2แล้วบ้านเพื่อนแบบก็อยู่แถวๆนี้ <laughs> เยอะเลยนะคะเนี่ย อ๋อบ้านเพื่อนแบบก็อยู่แถวๆนี้ หลังโรงเรียน เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นชุมชนที่อยู่หลังโรงเรียนบ้านอ้อพะไล นะคะ อ๋อ นี่จะเป็นแบบดูสิ อ๋อ อะไรนะ ตู้โทรศัพท์สมัยก่อน อันนี้เขาก็จะไปนากันนะคะ คุณลุงเขาก็จะไปนานะคะ แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านเพื่อนมันก็อยู่ขวามือก็มี อุ๊ย อันนี้เขาปลูกกล้วยเยอะเลยเนาะ นี่จะเป็นซอยหลังโรงเรียนบ้านอ้อพะไล เมื่อก่อนตรงนี้ด้านซ้ายมือเขาจะเป็นร้านค้า เดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนแปลงเยอะแยะเยอะแยะละ แล้วก็โรงเรียนกับวัดนี่อยู่ใกล้กันนะคะ บ้านแบบเนี้ยจะอยู่หมู่6นะคะ แต่ว่าบ้าน ที่ดินแปลงที่ดินที่เราขายเนี่ยจะอยู่หมู่14ค่ะ หมู่14จะต้องเข้ามาทางหลังวัดนะคะ แล้วก็หลังโรงเรียนนะคะ การเดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะ ในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะนิยมใช้รถจักรยาน3ล้อกันนะคะ เขาจะปั่นเนี่ย ยายของแหม่มนะยังเคยปั่นจากหมู่6นะคะ ไปนาเลย <laughs> ปั่นจากหมู่6ไปนาเนี่ยยายผ่านตรงนี้เลยนะพี่นัท ใช่ ปั่นจักรยานจากบ้านเราอะแล้วก็ไปนาเนี่ยเลยไปอีกนะ ปั่น3ล้อไปอะใช่เนี่ยไกลไกลกว่านี้ อยากไปดูที่ของแม่แจ๋วไหม ไปไหม <laughs> จะมีที่ของน้าๆด้วยนะอยู่ข้างหลังนะคะ แต่ตอนนี้เราจะต้องขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้กำลังจะทานข้าวใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้แหม่มไปทำบุญมานะคะ วันนี้เป็นวันพระใช่ไหมคะ ที่เราไปทำบุญใหญ่เนาะ แล้วก็กำลังจะทานข้าวนะคะ แต่ลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากดูที่ดิน 89 ตารางวาเนี่ย โรงเรียนอยู่ด้านนี้ขวามือ ลูกค้าอยากดูที่ดิน 89 ตารางวาที่สำหรับปลูกบ้านนะคะ แหม่มก็เลยพาลูกค้ามาชมนะคะ ก็เดี๋ยวหากลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้าก็จะแจ้งกลับมานะคะ ว่าโอเคอยู่เหมาะกับลูกค้าไหมอะไรประมาณนี้ ตอนนี้น้ำในห้วยนะคะ บ้านแหม่มเขาจะเรียกว่าห้วยเต็มมาก ปริ่มมากเลย ตอนนี้ปริ่มมากนะคะ ใช่ ถ้าเกิดอย่างต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ถ้าน้ำท่วมนะ ดีใจดีใจช่วงแรกนะก็คือหาปลาประมาณนั้นได้หาปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแต่ปกติก็ไม่ได้ท่วมนานอยู่แล้วนะคะก็ท่วมสัก ไม่กี่วันอะไรเงี้ยก็แห้ง นี่อันนี้เราก็มาถนน3023แล้วนะคะถนนนม3023ด้านซ้ายมือก็จะเป็นวัดนะคะด้านซ้ายมือจะเป็นวัดบ้านอ้อเนี่ยค่ะทุกท่านตรงไปเป็นหนองกระสังเป็นถนนสุรนารายณ์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซอยหมู่6ค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะ